الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل
อัลลอฮ์ร็อบบี
อัลลอฮ์ร็อบบีซิดนาอิลมันนาฟิยะ หน้าที่ห้าสิบเอ็ด นับจากข้างหลัง บรรทัดที่สิบเอ็ด Maka berkata Jibril Maka berkata Jibril yang menunggu itu namanya Ridwan เอามาเลยเรียกว่านี่เราเล่นถึงเรื่องราวของมาเลกายิบรออีนกำลังไปห้ามฉันสวรรค์ชื่อว่าฉันไรวะ ฉันไรวะ ฮาดีรอตุลกูดุส ไปห้าสวรรค์ฉันฮาดีรอตุลกูดุสก็เลยไปวนเวียนอยู่ในสวรรค์ฉันอาดันนะครับญันนะตุอาดานานนะครับปรากฏว่ามาเลกาติฟ้าญันนะตุอาดานานนั่นก็ถามสงสัยว่าเออแล้วใครฟ้าอยู่หลาวอ่ะ สวรรค์ที่ชื่อฮาดีรอตุลกูดุสนั้นใครคนฟ้าต่อไปล่ะอ่านะครับเอาวันนี้มาเลยมาเลกานะครับวันนี้วันที่สิบสองเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันอังคารอยู่ในเดือนยามาดินอาวัน นะครับหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง หลังจากนั้นมาเลกาญิบรออีลก็ตอบเพื่อ Maka berkata Jibril ดังนั้นมาเลกาญิบรออีลก็ตอบว่า yang menunggu itu yang menunggu itu namanya Ridwan ผู้ที่เฝ้านั้นชื่อว่ามาเลการิดวานอ่าผู้ที่เฝ้าสวรรค์ชั้นฮาดีรอตุลกุดุสนั้นชื่อว่ามาเลการิดวานริดวานทำหน้าที่อะไร ฮะ อ่าดูแลกิจการของสวรรค์ตกลงว่านี่คือผู้อาวุโสใหญ่ที่สุด นะครับอ่าที่คอยดูแลอยู่สวรรค์ทั้งหมดจัดการเลยทั้งหมดเลย นะครับ อ่ามาเลการิดวานเนี่ยเป็นผู้ดูแลสวรรค์ฮาดีรอตุลกุดุสยิบรออีลได้บอกปานนั้น Maka berkata malaikat itu ดังนั้นมาเลกาที่ยืนหน้าประตูอาดานั้นก็ตกใจพอได้ยินคำนั้นปั๊บเอ่ยกล่าวคำว่า นะครับคำว่าซุบฮานัลลอฮ์อ๋อเห็นไหมอ่ะปั๊มตกใจขึ้นว่าโอ้ริดวานเองเออซุบฮานัลลอฮ์ใช่ไหมนะนั่นคืออะไรอ่ะเป็นการคำกล่าวของมาเลกา Tiada aku ah tiada aku sekali ah tiada aku menyangkali นะครับอ่า menyangkali ข้าไม่นึกเลยนะครับไม่นึกสักนิดเดียวเลยว่าข้าไม่เคยนึกสักนิดเดียวเลยว่านะครับ อ่า bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan syurga yang lain daripada syurga ini. Bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan syurga yang lain daripada syurga ini. แท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างสวนสวรรค์ที่อื่นจากสวรรค์นี้ยังมีอีกเนาะอ่ายิบมาเลกาตนั้นบอกว่าแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงสร้างสวนสวรรค์ที่อื่นจากสวรรค์ชั้นนี้ยังมีอีกเนาะนะครับอ่าแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงสร้างสวนสวรรค์ที่อื่นจากสวรรค์ชั้นนี้ยังมีอีกเนาะนะครับอ่ายังมีอีกเลยเนาะอ่าโอ้ยิบรีลนะครับโอ้มันไม่นึกนึกไม่ถึงเลยว่ามันมีมาขนาดไหนนี่ก็เรียกอะไรความสามารถอัลลอฮฺตะอาลาคำว่าสวรรค์นะคือมันไม่ใช่พื้นที่จำกัดเหมือนโลกดุนยานี่เห็นไหมดุนยานี่เวลาเราอยู่นะมันต้องจำกัดใครมีชนดเชื่อมไหนก็อยู่ได้เชื่อมนั้นแหละ นะครับที่ไปว่างข้องผลให้ชนดเผื่อนั้นนะครับมันไม่ได้แต่สวรรค์นั้นไม่มีไม่มีจำกัด มันกว้างโอ้ไม่แรงแรงบอกไม่ตรงนี่นะครับความที่มันมากนั้น อัลลอฮ์สามารถสร้างได้อีกนะครับอ่าสร้างมาสร้างได้ทั่วโลกนะครับไม่ใช่เป็นโลกสามารถสร้างได้ทั่วอาณาจักรยังมีมากกว่านั้นเลยวันนี้บอกว่าฮะดียะตุลกุดุสสวรรค์ชั้นนี้ยังมีแต่ต่อไปนั้นเวลาเราไปอยู่ในสวรรค์นั้นอัลลอฮ์ตะอาลาที่ให้ใครส่วนตัวก็ได้นะครับอ่าอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างให้ผู้ที่อัลลอฮ์ตะอาลารักเห็นไหมอ่ะแค่ทำตัวให้ดีนี่อยู่ดุนยานั่นอย่าอย่าเลวซ้ำแรงนะครับทำให้อัลลอฮ์ตะอาลารักไงอัลลอฮ์โกรธอ่าอยู่ดุนยาใช้ชีวิตให้เป็นนะครับ เห็นไหมอ่ะเราว่าสวรรค์มันมีแค่เจ็ดชั้นแปดชั้นหรอกมันไม่ใช่มันมีมากกว่านั้นเลยฮ่าพื้นที่การกว้างการสร้างนั่นนะครับนี่เราแลนี่ไอ้สมมตินี่พื้นที่ดุนยานี่คือมันมีแค่นี้แหละซึ่งมนุษย์ที่ออกจากโลกนี้มันไม่มีที่ไม่มีที่ไปแล้ว อ่าที่ไปโยออกจากโลกเนี่ยมนุษย์ต่างดาวมันไม่มีแล้ว เธอเทมันกว้างแค่นี้แล้วแล้วใช่ไหมอ่ะนี่คือจำกัดสำหรับมนุษย์ จำกัดสำหรับป่าป่านะมันที่ออกออกจากพื้นที่จากน้ำจากทะเลนั้นมันไม่ได้แล้วมันสุดเชื่อมทะเลของมันมันที่วิ่งไปในผ่านในถั่วอะไรแต่ไม่มีปัญหาสำหรับป่านะมันไม่มีปัญหาเพราะว่ามันไม่ต้องทำพาสปอร์ต อ่ามันไม่ต้องพันพาสปอร์ตมันไม่ต้องมีบัตรประชาชนซึ่งไอเรามนุษย์นี่จำกัดพออะไรอ่ะมนุษย์อัลลอฮ์สร้างมาเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดมีสติปัญญาใช่ไหมอ่ะถึงเวลาเราไปปั๊บถึงผ่อนออกจากประเทศไทยนี่อ่าต้องมีบัตรปอดละต้องมีเอกสารละสำหรับป่านะไม่มี นะครับ อ่าออกจากเมืองไทยที่ไปเที่ยวพม่าก็ได้เลยป่านั้นว่ายไปเลยทะเลตรงไหนมีว่ายไปทะเลพม่า ปอดยักษ์ไว้เลยพม่าที่ออกไปทะเลฟิลิปปินส์ก็ได้เลยเห็นไหมอ่ะอ่าฟิลิปปินส์สิงคโปร์ได้เลยพอได้อ่ะเพราะว่า มันเพียงแค่ต้องระวังตัวใหญ่อย่างเดียวหรอกถ้าปลาตัวเล็กก็ต้องต้องระวังปลาตัวใหญ่อ่าปลามันตัวใหญ่มากินซึ่งปลาตัวใหญ่มันมีอำนาจนะครับปลาตัวใหญ่ก็ต้องต้องระวังกันแล้วต้องระวังปลาตัวเล็กๆนะครับอ่าที่มาร่วมกัดกัน ก็เหมือนกับแพะแกะนั่นแหละนะครับอ่าถ้าว่าแกะที่อยู่ตัวเดียวก็ต้องระวังเสือซึ่งนกนั้นอิสระไปได้ถั่วใช่ไหมอ่ะเห็นมาแต่เขาว่าใครใครวัดนกใครวัดนกนะใครวัดนกที่ว่ามาจากประเทศนอกนะ ใช่ไหมอ่ะนั่นมันบินมามั่วไง นั่นไปได้ถั่วไม่ต้องใช้บัตรปอด นะอันนี้มนุษย์นี่คือมีเขาเรียกมีปัญญา เขาเราสร้างให้ได้ซึ่งงานในสวรรค์นั้นนั่นไม่ต้องแล้วเหมือนเหมือนกับปลาในทะเลเลยในสวรรค์นั้น ในสวรรค์นั้นเมื่อกับปลาในทะเลเลยซึ่งไปอยู่ในสวรรค์นั้น ไม่ต้องไม่ต้องเทวะโอ้ไปสวรรค์ชั้นนั้นนั้นมันต้องผ่านบัตรปอดนั่นล่ะบัตรบัตรปอดนี่ล่ะไม่มีมาเลกาเขารู้จักหมดนะครับนอกจากคนที่ว่าขึ้นพึ่งออกมาจากนรกที่เราได้อ่านมันก่อนนั้นเห็นไหมอ่ะมันมีติดอยู่ที่หน้าผากนะ เห็นไหมอ่ะอันนั้นไงโบนั้นก็ไปได้ถั่วแต่เพิ่นแกรังเกียจทักนิด เพิ่งออกมาจากนรกเพิ่งออกมาจากคุกเห็นไหมแต่ว่าหลังจากว่าหลังจากกระทุกล้างให้เสร็จเรียบร้อยลงไปว่ายน้ำในน้ำคลองนั้นนั้นนะครับน้ำคลองที่ว่าหายาตูนะเห็นไหมอ่ะอ่ากำมดนั่นก็ได้อิสระอีกต่อไปล่ะไม่มีปัญหาเลยซึ่งในสวรรค์นั้นถั่วโอ้ความยิ่งใหญ่กว้างนั้นมันมันมันมหาศาลบอกอธิบายไม่ถูกพื้นที่นั้นความใหญ่นั้นนะครับเบิกขนาดคนเดียวเทนะครับ เทกาวตัสเบ ตาตัดเบที่หนึ่งถึงบกต้นไม้มาตอนหนึ่งหนึ่งตอนหนึ่งตอนหนึ่งพวกมาเลยคนเด็กกามาไม่รู้กี่สิบปีไม่รู้กี่ล้านต้นเลยไม่รู้กี่สิบรายเลย เห็นไหมอันนั้นอัลลอฮฺตะอาลาสร้างไว้ให้ ฮะนั่นคือบ่งบอกว่าความ ยิ่งใหญ่ของสวนสวรรค์นี้โอ้มันมากมหาศาลถึงนรกนั้นจำกัดแล้วก็เมื่อกับคุกก็เลยนรกบกคุกเขาจำกัดใช่ไหมอ่ะถ้าว่าตัวไปอยู่ในคุกเท นะครับ คุกบางฟานมันก็เขาก็กันรอบมันอ่าเอาไปไหนได้เลย อ่าในเมื่อ เธอไปอยู่ในนรกเธอตกลงไปเลยนั้นมันก็รอบมาถึงต้องปีนขึ้นมาเจ็ดสิบปีนึกว่าที่ถึงมาข้างบนนั้นแหละแท้ที่ใครมันตีรอดมาอ่ะ นั่นไงอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า พื้นที่ของนรกกับดุนยาก็พื้นที่ของคุกก็ขายกันนั่นแหละนั่นแหละทำตัวให้ดีอย่าไปชั่วแรงให้อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์ชอบอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์เมตตาเนี่ยโอ้คนนี้วัดนะซอลาวัตนะมากๆนะนะซุนนะครับอันเนี้ยพ่อมาเลกา ยิบเราเองตอบว่าริดาวานเลยความดูแลโอเคว่ามุสุบฮานัลลอฮ์เลือเชื่อเนาะสวรรค์นี่ยังมีเลยอัลลอฮ์สร้างมานี่กูบอกว่าความยิ่งใหญ่อัลลอฮ์รวย อัลลอฮ์มหาร่ำรวยนะครับมหาอำนาจอ่าต้องการอะไรได้ทั้งปีเพียงแค่ทำดีนี่ทำดีกับพระผู้เป็นเจ้านี่ทำดีให้เป็นนะครับอ่าโยดนยานี่ทำดีให้เป็นเราลองแล่แล้วเราอย่าไปทำดีกับสิ่งอื่นมันไม่ได้เรื่องหรอกเมื่ออย่างเราเวลาเราเดินเดินปั๊บเราเห็นไหมอ่ะสมมติเปรียบเทียบเสียเมื่อว่าเราเดินถึงปั๊บถึงถึงมานั้นมันวิ่งที่มากัดเราเลยทำเลยที เธอที่ไปชัดมาที่ไปปีบมาแล้วเธอเหยียดจากข้องเลยเหยียดจากข้องมาเลยเดี๋ยวมันออกมาถึงมันเล่นกันเดี๋ยวอ่าไอ้แดงยึด มันก็ยึดทันทีเห็นไหมอ่ะ นั่นบอกว่าให้ทำดีจากข้องให้มากๆเนี่ยมาทำดีกับไอ้ไอ้นี่นะครับมานี่มันไม่ได้เหลืองหรอกมันก็มันอยากจะกัดใครมันก็กัดถ้าว่าจากข้องปีทีเดียวมันก็ไม่ห้านเห็นไหมอ่ะอิสลามเรานั้นนะครับมันมีละบุฮานาฟีนี่เลี้ยง เลี้ยงมาเป็นไหมมีบุฮานาฟีก็เลี้ยงมาเขาเรียกอ่าอ่าอันยิ่งมุอัลลามะมาเด็กฟาวฟาวสวน ฟาวสวนนะ แต่ว่าเห็นไหมอ่ะส่วนมาประเทศอาหรับเขาจะเลี้ยงกันมากมันมีละแต่ว่าแตะตองไม่ได้ถึงฮานาฟีเขาโน่นโอ้จับได้แต่พี่มันไม่ได้ฮารามแตะตองมานะก็มันเป็นนายิสอะไรนะ นายิส ฮะ ไม่นักที่สุดนะ อ่านายิสนักที่สุดเลยอ่ะ เอาละเอาละนี่ต้องเซต้องมานำเลยแล้ว อ่า นี่มามันเป็นนายิสเตนักกับม้านะ ม้ากับมูนั่น ไม่อะเวลาเวลามันปล่อยสมมติว่าเราเลี้ยงได้นะมันต้องรู้ฟัง สมมติว่า เธอใช้มันไปหยิกกวาง มันหยิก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 ถึงว่าหยุดไอ้แดงหยุดมันก็เบรกตั้งกว้ากอ่า เห็นไหมอ่ะมันไม่ยินมันไม่ไป เห็นไหมอ่ะถึงก็พอเวลาพอไปถึงปั๊บมันกัดกัดกัดถึงเอามันกัดได้นั้นเราแค่วิ่งไปแน่ ถึงเทเทมันกัดนั้นเราก็ตัดออกเสีย นะครับเห็นไหมอ่ะนั่นสามารถกินได้เลยเขาเรียกอะไรสุนัขที่เลี้ยงมาเผื่ออะไรอ่ะลูกฟังจากคองแต่ถ้าว่าไอ้แดงยืดยังเฮาอยู่เลยยังที่ไปกัดเยอะเลยนะนั่นนั่นใช้ไม่ได้นั่นนะมันใช้ไม่ได้ตัวนั้นอย่าเอามาใช้นะครับไม่ได้เรื่องใช่ไหม นั่นก็เรียกว่าสัตว์ที่ว่าฟาวบานนายอย่างเนี้ยอันนี้ก็เหมือนกันสถานที่ทางมดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมายิ่งใหญ่มาก ใช่ไหมอ่ะเวลาเราเรากวนนั่นคือเหยียกจากคอง เหยียกจากคองมันอย่าอย่าอย่าไปปีบมันนะครับอ่าบางคนนี่ไปปีบมันปีบกระต่ายเลยถึงเหยียกจากคองนั่นจากคองบ้านมันรู้มันรู้สูตรของมันพอวันนั้นยินเสียงจากคองก็ว่า นี่สัตว์นี่มันมันรู้ฟังรู้ฟังว่าคนล่ะคนนี่แรงกว่าสัตว์เลยไม่รู้ฟังนะครับอ่าเนี่ยแมวนะเราเลยตั้งรู้ฟังไหมอ่ะเวลาอยู่แค่ๆเรานะอ่าพอได้ยินเสียงจากคองมันเดินมานั้นมันรู้แล้วแล้วว่าจากคองมันมาแล้วนั่นไงมันรู้ฟังซึ่งไอเราเนี่ยมีสมองนะครับยังคิดไม่ออกเลยไม่รู้แล้วนะไอเนี่ยพอมาเลกาจีบเราเองตอบไปนั้นปั๊บอ่ามาเลกาที่ฟ้าประตูอาดานานก็โอ้ สุดยอดนะครับเนี่ยมีสวรรค์ยังมีเลยพอหลังจากเสร็จเรียบร้อยเลยนั้นกามาเดียน กามาเดียนมากาบกาตาเอีย หลังจากนั้นดังนั้นมาเลกาที่ยืนนาทาวันเดอาดานานถามอีกแล้วถามว่า เฮยิบรอเอนโอมาเลกายิบรอเอน นะครับโอมาเลกายิบรอเอน นะครับอ่าถามต่อไปแล้ว อ่า ยิบราเอล นะครับอันตัวอะไรนะกูเขียนปิดหมดเลย Apa kehendak อ่าใช่ Apa kehendakmu datang ini นั่นอย่ามูนั่นอย่าอ่านมูดาตาไม่ใช่ต้องอ่านว่า kehendakmu เขาสอนกันเลยถึง datang ini นะครับ เจ้าต้องการอะไรที่ได้มาสถานที่แห่งนี้ ถ้าเจ้าต้องการอะไรล่ะที่ได้มาสถานที่แห่งนี้ นะครับ อ่ามาเลกาติฟาอาดานั้นนั่นยินว่าแล้วเราคุยตั้งนานแรงเลยนี่เอ๊ะคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ตั้งนานแรงแล้วลืมถามไปว่าอ่ามึงมานี่ทำอะไรเนี่ยต้องการอะไรเออยิบเอง อ่าไอ้เธอมานี่ต้องการอะไรล่ะลืมถามไปนะครับคุยเรื่องเออนอกไม่ได้เลยทั้งหมด นะครับต้องการอะไรเทมาเนี่ยนะครับอ่ามาหาอะไรล่ะนะครับ Maka kata Jibril ดังนั้นมาเลกาตยิบรออีลก็ตอบว่า มาเลกาตยิบรออีลก็ตอบว่า Aku kehendak akan syurga Hadiratun Kudus. Aku kehendak akan syurga Hadiratun Kudus. ข้าต้องการข้าต้องการที่จะมาเอาสวรรค์ที่ชื่อว่าฮาดีรตุนกุดุสเห็นไหมอ่ะอัลลอฮ์สั่งให้มาเลกาตยิบรออีลนั้นมาแบกมาทูลสวรรค์ชั้นนั้นไปโอ้ตกลงว่ามาแบกสวรรค์ชั้นนั้นมันไม่ธรรมดาเลย อัลลอฮ์สั่งให้มาแบกไปเลยพาไป นะครับพาไปอยู่ต่อหน้าพระองค์ต่อเดี๋ยวนั้นเขาที่ฉลองกันบรรดาคนในสวรรค์นั้นมันมีข้างหน้าบอกต่อไปอีกนะครับอัลลอฮ์นะครับยิบรอเองว่าข้าต้องการที่จะมาเอาสวรรค์ที่ชื่อว่าฮาดีรตุนกุดุสจะมาเอาแต่ว่าสวรรค์นี้มันไม่อยู่เป็นเทนะมันลอยได้ นะครับอ่ามันลอยได้มันเป็นไม่อยู่เป็นเท นะครับเราเห็นไหมโบยืดที่สร้างนั่งนะครับที่เราไปเลยนั่งนั่งอ่าอิงอะไรนะนั่งลิงนะ ซะอิ๋ว นั่นแหละอ่าคู่กันหนังในอยู่วันวันนั้นคุณหนังในอยู่พักนึงกันล่ะ อ่าที่ว่ามันขึ้นไปอยู่ในสวรรค์ที่ว่าที่ว่าก่อนที่ว่าทุก ทุกทำลายไปอยู่ไปอยู่ในในในถ้ำในในถ้ำทุกเอาหินตบมันอ่านั่นไงนั่นไงอันนั้นใครๆไปนั่นมันคือเรียกเขาสร้างมันคือเขาออกมาจากเนี่ย นะครับเขาสั่งช่างในการสร้างเขารู้ช่างในการทำใช่ไหมอ่ะนั่นไงทำลายส้นสวรรค์หมดอ่านั่นก็เรียกว่ามันมีหลายนั่นคือจินตนาการมันออกไข่เนี่ยมันนะครับนั่นในกีตาร์ที่เราเล่นเนี่ยเนี่ยครับนั่นคือจินตนาการมองไปได้แต่เราอย่าเชื่อมันไม่ใช่คุณเป็นแบบนั้น นะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมอ่ะก็เรื่องว่าสร้างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างให้มาเอาสวรรค์ชั้นนี้ไงดีมานาตัมปาดเนี่ย มันอยู่ที่ไหนนะครับอ่ามันอยู่ที่ไหน maka berkata malaikat นะครับก็เลยมาเลกาติฟาอาดานานนั้นนะครับอ่ายิบเราเองถามไงว่ามันอยู่ที่ไหนล่ะโอ้มาเลกาเจ้ารู้ไหมอ่ะรู้แห้งไหมอ่ะมันอยู่ตรงไหน Maka berkata malaikat inilah dia. ดังนั้นมาเลกาที่ยืนหน้านั้นก็ตอบว่านี่แหละคือสวรรค์ชั้นนั้นอ่า นี่แหละคือสวรรค์ชั้นนั้นนะครับ Maka menilai Jibril kepadanya ดังนั้นมาเลาอิกะฮ์ญิบรออีลก็มองดูต่อสวรรค์ชั้นนั้นปั๊บ มาเลาอิกะฮ์ญิบรออีลก็มองดูต่อสวรรค์ชั้นนั้นนะครับ Maka dilihat padanya beberapa banyak atasnya daripada anak kuncinya แปลยาวเลย Maka dilihat padanya beberapa banyak atasnya daripada anak kuncinya ก็เลยเห็นลูกกุญแจ อ่าเล่นลูกกุญแจนะครับอ่ามากมายในสวรรค์ที่ชื่อว่าฮะดีเราะตุลกุดุสโอ้ลูกแจมากจังนะครับ ดังนั้นนะครับก็เลยเห็นลูกกุญแจนะครับมากมายในสวรรค์ที่ชื่อว่าฮะดีเราะตุลกุดุส ลูกแจก็ลุยหมด นะครับอ่ามาเลาอิกะฮ์ญิบรออีลเห็น yang tiada seorang mengetahui bilangannya ซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่ามันมีเท่าไรความมากนับไม่ถ้วนไม่มีใครรู้เลยว่ามันเท่าไรมากนั่นสุดลูกตาเลยน้องลงเนาะอ่าสุดลูกตากันแรงไม่ได้ที่แรงอ่ะสุดลูกตานั่นคือนับได้เลยแรงไงๆว่าไม่มีใครรู้เลยไม่มีใครรู้เลยว่ามันมีมากเท่าไรลูกเก๋นั้นมาเลกันอัลลอฮ์ตาลาจัวนอกจากอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นที่ทรงรู้ ตกลงว่า สวรรค์ชั้นนั้นถูกปิดตายวันหน้าเลยเลยอ๋อปิดปิดว่าอัลลอฮ์ซาลาสร้างมาสร้างมาโอ้อัลลอฮ์มีความสามารถมันไม่ใช่เหมือนมนุษย์นะต้องใช้เวลาเวลาสร้างแต่นี่อัลลอฮ์ตาลาสร้างมานี่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้อะไรมาเพียงแต่แค่กล่าวว่าก้น ความสามารถของอัลลอฮ์ตาลานั่นคือมีได้ทั้งหมด นอกจากอัลลอฮ์ตาลาทรงรู้ว่ากุญแจมันมีมากในฮะดีเราะตุลกุดุสนั้นอัลลอฮ์ความมากนะ Maka berkata Jibril ดังนั้นมาเลาอิกะฮ์ญิบรออีลก็กล่าวว่า มาเลาอิกะฮ์ญิบรออีลก็พูดว่าเพื่อ Aku hendak membawa akan dia kepada hadiratul Qud Hadaratul Allah Ta'ala. Aku hendak membawa akan dia kepada hadaratul Allah Ta'ala. ข้าต้องการจะพามันไปหาพระผู้เป็นเจ้า ต้องการจะทูลแบกสวรรค์นี้นั้นไปหาพระผู้เป็นเจ้าข้าต้องการจะพามันแบกทูลชั้นสวรรค์ชั้นนี้นั้นไปหาพระผู้เป็นเจ้า อ่าไปหาอัลลอฮฺตาลา ยังมหาเบซาพระองค์ผู้ทรงสูงสุดพระองค์ผู้ทรงสูงสุด dan yang maha tinggi และผู้ทรงยิ่งใหญ่อ่าต้องการจะพาไปเข้าฟ้าพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสูงสุดผู้ทรงยิ่งใหญ่ ต้องการจะแบกผ้ามันไปพันนี้ปรึกษากันเลยเนาะถึงนู้นลูกเจ๋ก็ลุยมัดและท่ามเลยตีอ่ะ กันไปนี่ตึกเราลองแรกขนาดมินชั้นนั้นขึ้นไปนู้นห้องสุดลูกตาถึงลูกเจ๋นะ เรียงหมด นะครับ อ่าความที่มันมากนะครับลองแรกตีถึงที่พาไปถึงเป็นไหน Maka kata malaikat itu ดังนั้นมาเลาอิกะฮ์ที่ยืนหน้าสวนสวรรค์ก็ถามว่ามาเลาอิกะฮ์ที่ยืนหน้าสวนสวรรค์ก็ถามว่า Siapa yang kuasa membawa akan dia sertamu ใครจะมีความสามารถพามันไปได้พร้อมกับตัวท่านล่ะนะครับใครจะมีความสามารถพามันไปได้ล่ะพร้อมกับตัวท่าน อ่าใครที่สามารถพานั้นได้ล่ะนุ่งเลยลูกกุญเจนู่นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้นที่รู้ความมันมาก นะไหมอ่ะอ่านะครับใครสามารถที่พาได้ล่ะรถเข็นเบรกมาแค่ไหนเมื่อเราขึ้นไปเมนชั่นเราขึ้นไปบนโรงแรมมันพอข้าไปชวนห้องยังไงอ่ะสู้ลูกตายมาน่ะปักตูล็อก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 เป็นล็อกเป็นล็อกอ๋อเนี่ยความมันมากมากกว่านั้นเลยนะครับ กาตายิบรอเอน ดังนั้นมาเลกายิบรอเองนะครับก็ตอบว่าเผื่อ tiada serta aku seorang tiada serta aku seorang นะครับ adalah aku sendiri membawa akan dia อ่า tiada serta aku seorang ไม่มีใครจะพามาไม่มีใครพร้อมกับไม่มีใครคนหนึ่งคนใดพร้อมกับฉันหรอกถึงจะพาไปนั้นไม่มีใครคนหนึ่งคนใดพร้อมกับฉันนะครับ Adalah aku sendiri membawa akan dia มีและข้าจะพามันกับตัวของข้าเอง ไม่มีใครจะมามาช่วยหรอกข้าจะพาเองยิบรอเองมา ข้าจะพาด้วยตัวของข้าเองนะครับอ่าไม่มีใครมาช่วยหรอก Dengan ด้วยคำว่าด้วยคำกล่าวคำว่าลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิลลาฮินอาลียิลอาซีม เพียงกล่าวคำนี้หรอกแกสามารถยกทูตได้แล้วอ๋อตรงนี้เป็นคำกล่าวที่ยิ่งใหญ่นะครับนะ Kemudian menanggunglah ia akan dia หลังจากนั้นมาลาอิกะฮ์ญิบรออีลก็ได้แบก แบกนะครับสวรรค์ที่ชื่อว่าฮาดีเราะตุลกุดุสยกตั้งบนหัวบา นะครับหลังจากนั้นมาลาอิกะฮ์ญิบรออีลก็ได้แบกสวรรค์ที่ชื่อว่าฮาดีเราะตุลกุดุสนั้น Dengan sekalian kotanya ด้วยบรรดานะครับอ่าบนด้วยบรรดาอ่าทั้งหมดนะครับอ่าทั้งหมดกำแพง ด้วยบรรดาทั้งหมดกำแพง กำแพงบริเวณรอบของสวรรค์นั้นมาลาอิกะฮ์แบกขึ้นมาทีเดียวนะครับ dan negerinya และก็เมืองที่อยู่ในกำแพงนั้นเมืองที่อยู่ในกำแพงของสวรรค์ฮาดีเราะตุลกุดุสนะนะครับยกแบก dan maligainya และก็ราชวังที่อยู่ในนั้นนะครับอ่าเป็นพีระมิดพีระมิดราชวังในนั้นนั้นทั้งหมด นะครับยกขึ้นทั้งพี่มาหมดนะครับ maligai นี่คือราชวังพีระมิด dan kerana danอ่า dan kayunya ไม่ใช่ kerana dan kayunya และต้นไม้ที่อยู่ในพีระที่อยู่ในสวรรค์นั้นและต้นไม้ที่อยู่ในนั้น ทั้งหมดรวมหมดเลยนะครับ Hingga menghantarkan akan dia ke hadirat ke hadaratullah Ta'ala จนกระทั่งพาไปส่งถึงต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาชาอัลลอฮ์อูเบกมาขนาดไหนเนาะนะจนกระทั่งพาไปส่งถึงต่อหน้าอัลลอฮ์ตะอาลานะครับ สิ่งที่อยู่ในนั้นนะครับกำแพง เมืองนะครับแล้วก็ราชวังพีระมิดตั้งมาถึงต้นไม้มาสวยแล้วเขาจัดอ่าก็จัดจัดตกแต่งมาสวยงามมากนะครับถึงยกไปตั้งเพ อ่าเมื่ออย่างที่เราเราเล่เวลาอ่าเวลาเขาไปไปแข่งเรื่องวิชาการประดิษฐ์ต้นไม้ได้ไหมอ่ะ เขาเรียกอะไรวะ อ่าส่วนธาตุเห็นไหมอ่ะเป็นแบบส่วนธาตุนั่นไหมอ่ะนั่นคือเป็นการจินตนาการบ่งบอกมาคือเป็นส่วนธาตุมีต้นไม้ต้นสวยๆถึงก็เทเทเขาเวลาเวลาเขาที่สร้างบ้านเขาต้องมีแปลงแปลงบ้านใช่ไหมอ่ะอ่าเป็นบ้านใหญ่ไหมอ่ะเป็นบ้านที่จะใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้แปลงนี้คือสถานที่ไปในตรงนี้ที่ทางทางน้ำไหลนี่มีต้นไม้ใช่ไหมอ่ะต้นเล็กๆซึ่งเราไปเดินเล่ได้ นะเขาเรียกอะไรนะ เพ่นพังเพ่งพังในการสร้างบ้านนะครับเห็นไหมอ่ะเป็นรูปเพ่งพังสวยงาม อยู่ในตู้จอกสวยงามนั่นแหละเปรียบเสมือนไปนั้นเลยเราเรายกแบกไปตั้งเพเลยฮ่ายกแบกไปตั้งเพถึงพาไปพาพาไปให้เจ้านายยกไปทางทางมัดนะอ่านี่นี่จินตนาการเลยแบบนั้นเลยเห็นไหมอ่ะสวรรค์ยกมาตั้งเพนะในนั้นมันจะมีกำแพงมีพีระมิดยังมีต้นไม้ตั้งหมดที่อยู่ในนั้นนะครับอ่ายกไปบายๆนี่เปรียบเทียบให้เลยว่าให้ในชัดเจนว่าเมื่อการส่วนธาตุเป็นแบบนั้นนะครับอ่าเป็นแป้งพังอยู่ในตู้นะใช่ไหมอ่ะสร้างสวยมากวันก่อนคุยครูก็ไปนะครับหลังจากแต่งงานนั้นครูก็ไปมาเลเซียไปไปบ้านเมียของครู มีเพื่อนพาไปเที่ยวมันติดอยู่แค่สิงคโปร์นะครับสิงคโปร์มันอยู่ติดกับแค่สิงคโปร์นะครับอ่ามันเป็นโยโฮบารู นะครับ ถ้า ปอปั๊บเส้นตรงนั้นนั้นเพื่อนพาไปเที่ยวถึงก็ตอนนี้นะเขาเขาสร้างเขาแข่งกัน สิงคโปร์กับมาเลเซียนั้นมันเป็นชายแดนที่เล่เห็นอยู่ เล่เห็นอยู่ติดเล่เล่เห็นอยู่ถึงกับข้างเล่นั้นนะเขาทมเขาทมทมออกมามาเลเซียนั้นเขาแข่งกันล่ะทมออกมาทมออกมาหลังจากนั้นก็ถึงข้างในนั้นนั้นมันมีมันมีแปลงใหญ่เลย อ่าเป็นส่วนนี้ตรงนี้นั้นเขาที่ทำเป็นในนั้นเล่เห็นหมดเลยเห็นหมดเลยรถไฟฟ้าได้วิ่งมาปั่นผือซึ่งเราก็เดินเล่เดินเวียนเวียนเล่แล้วโอ้สร้างสวยนี่แต่ไม่เซ็ตที่ตอนที่เราไปนั่นนะครับอ่าก็เรียกว่ามันเป็นเป็นเป็นบ้านให้เห็นชัดเจนก่อนโอ้สวยมากเลยสวยงามเป็นตึก ตึกมันตึกอยู่ข้างๆริมเลนั่นก็เลยมัดเขาแข่งกันกับสิงคโปร์นี่เขาเรียกดุนยามนุษย์จะแข่งขันอยู่สุดท้ายที่นบีแรงกันจริงเลยนบีแรงตั้งไว้เห็นไหมอ่ะติดอยู่ในทะเลนี่ติดเลยถึงสิงคโปร์นู่นล่ะประเทศไทยอิดได้ แล้วก็สร้างทำโคกเดี๋ยวแปลกมาก เคสนามบินนั้นสร้างน้ำตกมาได้โอ้โหน้ำตกสวยนะครับเห็นไหมอ่ะนั่นจะทำมาจากเครื่องจักรกันเพื่อ ทำเหมือนของจริงเลย นะประเทศไทยอิดนี่เรียกว่าภูเก็ตแต่ว่าแรง สิงคโปร์นี่เรียกว่าภูเก็ตเลย แต่ว่าการสร้างมันรู้ไหมอ่ะรู้ความสร้างอลังการโอ้โหแต่อัลลอฮฺตะอาลาให้ความเฉลียวฉลาดของมัน นะครับ เห็นไหมถึงแต่แค่แค่ในในสนามบินนั้นมันจะมีตอนมันสร้าง เป็นน้ำตกลงมาสวยงามมากนะครับซึ่งต้นไม้นี่มันปลูกบนบนอ่าบนตึกนี่ปลูกต้นปลูกต้นในโจได้เลยต้นมะพร้าว ปลูกต้นพร้าวบนปลูกบนตึกนี่ นี่ขนาดไหนอ่ะนี่เขาเรียกอะไรอ่ะมนุษย์อัลลอฮฺตะอาลาให้สามมองขึ้นขนาดนั้นเลยอันนั้นแหลกแรงแต่ในสวรรค์แรงว่านั้นเลย ใช่ไหม เนี่ยอ๋อสร้างโอ้สุดยอดเลยนี่ถ้าว่าได้ไปนี่อือหือมาสุดยอดไปนะครับ นะครับอ่าเอามาเลย ห้าแสน ห้าแสนรูปีอ่ะ อ่าเห็นไหมสุดยอดนี่คือการสร้างของมนุษย์เพียงแค่มีเพ่งพังหรอกเพ่งพังอยู่อย่างนี้หรอกเดินแล่ไม่รอบเลยนะครับอันนี้ในรูปยังเอาอยู่ในนู้นนะครับอ่าเพ่งพังรอบหมด อ่าโอ้ โอ้แรงไงไม่รู้อธิบายไม่ถูกต้องไปเล่นกับตาเองข้องนี้นะทุกอย่างเนี่ยต้องไปเล่นกับตาเองเห็นไหมอ่ะเขาไปเล่นกับตาเองเนี่ยบายใจนี่ก็เหมือนการสวรรค์นี่แหละการที่จะมาอธิบายจะมาอ่านตามหนังสืออันนี้มันอธิบายไม่ถูกเพราะมันมากเราต้องไปเห็นกับตาเองอ่าอยากไปเห็นกับตาเองก็สร้างอะไรอามานอย่าชัวแรงอย่าอุบาทอย่างยูนุนยานะครับอ่าอยู่ให้ปิ่นอ่าไปเห็นกับตาเองดีว่าเห็นไหมอ่ะบายใจนี่ขนาดไปเห็นกับตาเองมาหลายถือฟังถือว่าชามันร้อยพันพันนี่อะไรเลยข้าสาวรรค์เลยมันไม่ร้อยวันนี้เลยเอออ่าเนี่ยนี่คือความสุดยอดที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาจนกระทั่งอัลลอฮฺตะอาลาไปไปวางไว้ถึงต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าก็มาเดียนมันยูโรอาการเดียโอเลอัลลอฮฺตะอาลาอาการยิบรอเอน นะครับ อ่าพอไปวางต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอัลลอฮฺตะอาลารับสั่งเลยนะครับชายต่อไปแล้วให้ยิบรอเอนตามผืนนั้นวัลลอฮุอาลัม
ไม่รับเร็วแน่น
บิสมิลลาฮิไม่มี
ไม่มี ไม่รับเร็วแน่น
อยู่ตัวซับเมีย